มาล้าง
อ่ะ
มืดว่ะ
อุ้ย
ไม่เห็นแม่
เยอะ
ไม่เห็นแม่
นั่นแหละ
เยอะ
พอแล้วพอพอหมอบอกให้เต็มสลิง นี่
เฮ้ย
เอาเป่าออก
เฮ้ยเก่งอ่ะ
แล้วมันไหลออกตรงไหนแล้วหวานหน้าไม่เห็นเลย
แล้วลิ้นเลียใหญ่เลยเค็ม
อ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลย
ไม่ต้องก้มหรอกไหวมองไม่เห็น
ไอ้อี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 
วานเก่งจังเลยอ่ะ
ข้างละสอง
มาทำเอง
ยาร้อยอย่างละ
มาเนี่ย
อ่ะเอาเลยเอาเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาเลยไม่ต้องก้มไปขอถ่ายรูปหน่อย
ตัวเองขอถ่ายรูป เอากด
ต้องก้มมั้งไม่งั้นมันจะติดมือเออไม่เอาไม่เข้าเลย
ไม่โดนเลย เออ อ่ะ อ่ะ เออนั่นนั่นท่านั้นแหละท่านั้นแหละมันจะเข้าเยอะ
ข้างไหน อ๋อข้างข้างนี้เหรอเมื่อกี้เห็นทางข้าง เก่งเก่งเก่ง